ครับผม มื้อนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ 12 พฤศจิกา 64 ครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวได้มีสินค้านะครับ สินค้าดีมาเสนอให้พี่น้องบ้านเฮาได้พิจารณาเบิ่งครับผมนะครับ สำหรับควายแม่สาวตัวน้อยตัวนี้นะครับ วิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้นี่ได้ 135 ครับผม โอ้ ได้ 125 ครับผม ได้ 125 วิทย์ภูเขียวเว้าผิดครับผม ได้ 125 นะครับ แต่วิทย์ภูเขียวนะครับ สิตีต่ำๆ เพื่อบ่มีปัญหาในการจัดส่งนะครับ ว่า 123 ครับผม ตีต่ำๆ ไว้ว่า 123 เขาเป็นควายอายุ 8 เดือนครับผม อายุ 8 เดือน เพิ่งหย่านมครับผม แต่ลูกตัวใดให้เซียนควายเบิ่งเอาเด้อครับเด้อนะครับ ถ้าวิทย์ภูเขียวอ้างว่าลูกตัวนั้นตัวนี้ เดี๋ยวสิมีกระแสดราม่า เพราะว่าควายเฮานะครับ บ่มีเอกสารนะครับ ให้เซียนควายได้พิจารณาเบิ่งเอาครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียวก็สิเปิดตามเกรดตามราคานะครับ เพราะว่าควายเพิ่นก็บ่อยากขายแพงดอกครับ ราคาเพิ่นซื้อมา เพิ่นก็ซื้อมาแพงคือกันนะครับ ถ้าเพิ่นซื้อได้ถืกเพิ่นก็ขายถืกครับผม ถ้าเพิ่นซื้อมาแพงก็ตามราคานะครับ เพิ่นเอากำไรบ่หลายดอกครับ ตัวละ 4-5 พัน บ่เกินหมื่นครับผม ราคาเพิ่นเอานะครับ คันเพิ่นซื้อมาถืกเพิ่นก็ขายถืกนะครับ ขึ้นอยู่กับเกรดควายนะครับ ถ้าผู้ใดนะครับ ว่าแพงก็ให้ปล่อยผ่านนะครับ วิทย์ภูเขียวบ่อยากให้ดราม่าใส่กันนะครับ เอาวิทย์ภูเขียวสิเบิ่งรอบตัวในจักหน่อยครับผมนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจครับผม ก็เป็นควายลำตัวดีนะครับ ควายลำตัวดีนะครับ ควายลำตัวดี ท้ายสวยนะครับ ท้ายสวยหางดีนะครับ เพียงแต่หางเขานี่ก้อนลวดหนามบักจับครับผม เดี๋ยวออกแล้วก็สวยงามครับผมนะครับ สำหรับแม่ของเขานี่สูง 147 ครับผม สำหรับควายตัวนี้นะครับ แม่ของเขานี่สูง 147 เป็นควายหางสวย สำหรับแม่เขานี่ หางเขาเกาะลวดหนามบักจับเด้อครับเด้อนะครับ เป็นควายแข้งขาใหญ่ครับผม ควายแข้งขาใหญ่ กระดูกใหญ่ เหมาะสำหรับสิเอาไปพัฒนาครับผม สำหรับควายตัวนี้นะครับ ควายน้อยยังอายุ 8 เดือนอยู่ครับผมนะครับ สูงส่ำนี้นะครับ ถือว่าโอเค ถือว่ามาดีครับผม วิทย์ภูเขียวตีต่ำๆ ไว้ว่า 123 แต่วิทย์ภูเขียววัดได้ 125 ครับผมนะครับ เพื่อบ่มีปัญหากันในการจัดส่งนะครับ เอา ถ้าผู้ใดสนใจในสินค้าแล้วนะครับ วิทย์ภูเขียวก็สิเฉลยราคาว่าวิทย์ภูเขียวสิเปิดเท่าไหร่นะครับ สำหรับควายแม่สาวตัวนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวเปิดในราคา 158,000 บาทครับผมนะครับ สำหรับเบอร์วิทย์ภูเขียวก็ 0949727595 ครับผมนะครับ เอาถ้าผู้ใดเห็นสินค้าแล้วนะครับ ผู้ใดเห็นสินค้าแล้วนะครับถืกตาถืกใจผู้ใดแล้วก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้นะครับ ที่เบอร์ 0949727595 ครับผมนะครับ เป็นควายหน้าสวยหน้าหวานนะครับเด้อสำหรับควายตัวนี้นะครับหน้าสวยหน้าหวานอัตลักษณ์ชัดเจนมากครับผม นะครับ นี่ครับวิทย์ภูเขียวให้เบิ้ง รถใหญ่ไหล่กว้างนะครับ ขอขาใหญ่นะครับขอขาใหญ่เล็บดีเล็บสวยนะครับ ถ้าผู้ใดเห็นสินค้าแล้วนะครับ ก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้นะครับ ถ้าผู้ใดว่าแพงก็ให้ปล่อยผ่านครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้วิทย์ภูเขียวเก่ามีอย่างหลายครับผมจะกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
มันเป็นควายค่อยหน้าครับ ค่อยหน้ามันในไปหน้า ด่าน นะคือไม่ถึง ว่าไปข้างหน้าแบบนี้ มัน หน้าจริง